คุณผู้ชมครับภัยคุกคามด้านความมั่นคงไม่ใช่แค่ประเทศไทยบ้านเราเท่านั้นนะคะที่กำลังเผชิญอยู่ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนอย่างฟิลิปปินส์ก็หนักไม่แพ้กันค่ะตอนนี้ที่เมืองมาราวีกลายเป็นสมรภูมิรบไปแล้วหลังจากกลุ่มติดอาวุธบุกยึดเมืองนะคะเปิดฉากยิงปะทะกับตำรวจและทหารส่งผลให้ประชาชนนับพันคนต้องอพยพออกจากพื้นที่หนีตายกัน
ค่ะขณะนี้นะคะทางกองทัพของฟิลิปปินส์เขาก็ยังพยายามที่จะสกัดกลุ่มติดอาวุธที่เชื่อมโยงกับกลุ่ม ไอ เอส ด้วยค่ะสำนักข่าวรอยเตอร์เขาก็มีรายงานมาในวันนี้นะคะบอกว่าเมืองมาราวีที่มีประชากรราวๆ สองแสน คนเนี่ยแหละค่ะขณะนี้มีทั้งทหารแล้วก็กลุ่มกบฏมอเต้ตั้งจุดตรวจและปิดถนนหลายจุดทั้งขาเข้าและออกโดยประชาชนหลายพันคนนะคะทั้งชายหญิงและก็เด็กต่างทยอยเดินทางหนีออกจากเมืองค่ะ ท่าทีของประธานาธิบดี ของฟิลิปปินส์นะคะหลังจากเกิดเหตุเขาก็ประกาศใช้กฎอัยการศึกไปเมื่อคืนนะคะในเมืองมาราวี
Kababayan natin na do not be scared. Uh, I'm going home.
ล่าสุดก็ ยกเลิกการเดินทางเยือน
I'm cutting my visit here
รัสเซียเพื่อจะ รีบกลับมาที่กรุง มะนิลาในวันนี้เลยเขาบอกว่าหาก
to be with my countrymen, and I will deal with the problem once I arrive.
สถานการณ์เลวร้ายรัฐบาลก็พร้อมที่จะใช้กฎอัยการ
But let me just uh, tell everybody that uh, I have declared martial law
ศึกนานถึงหนึ่ง ปีแล้วอาจจะ ขยายพื้นที่ประกาศใช้กฎอัยการศึกทั่วประเทศด้วย
for Mindanao.
เพื่อที่จะเป็นการป้องกันประชาชนก็ย้ำนะคะว่า
How long? Well, yeah,
จะตอบโต้ กลุ่มมอเต้อย่างรุนแรงค่ะ
how, how long?
ขณะที่ฝั่งความเคลื่อนไหวของบรรดากลุ่มสิทธิมนุษยชนและกลุ่ม
It will take a year.
เอ็น จี โอ ท้องถิ่นต่างก็แสดงความกังวลต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะถ้าหากรัฐบาลประกาศใช้กฎอัยการศึกจริงๆตรงนี้กลุ่มสิทธิมนุษยชนเขามองว่าเป็นการใช้อำนาจที่เกินขอบเขตไปหรือเปล่าและคำขู่ของผู้นำฟิลิปปินส์ประธานาธิบดีโรดริโกดูเตอร์เต้บอกว่าจะใช้ไม้แข็งอาจจะกระตุ้นให้เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนมากขึ้นแม้พวกเขาจะไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงของกลุ่มมอเต้ก็ตามกลุ่มมอเต้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะคะเขาประกาศสวามิภักดิ์กับกลุ่ม
ค่ะ
ไอ เอส จริงๆแล้วมีมากกว่านั้นใช่ไหมคุณนลินทร์
เดี๋ยวเราจะกลับมาเจาะลึกในรายงานพิเศษในเรื่องนี้โดยเฉพาะนะคะติดตามกันต่อกองทัพฟิลิปปินส์เขาก็บอกว่าสถานการณ์สู้รบในพื้นที่ตอนนี้ถือว่าเริ่มจะทุเลาไปแล้วโดยกองทัพก็พยายามที่จะแยกนักรบกลุ่มมอเต้ออกจากกันเพื่อตัดกำลังก่อนแต่สิ่งที่กองทัพเขาบอกว่าเป็นอุปสรรคก็คือการต้านพลซุ่มยิงและทุ่นระเบิดของกลุ่มมอเต้เนี่ยแหละค่ะทำให้การยึดคืนพื้นที่ต้องใช้เวลานานขึ้นไปอีกสามวันตอนนี้กองทัพเขากำลังรอกำลังเสริมจากส่วนกลางนะคะแต่ทางกองทัพเขาก็ยืนยันค่ะบอกว่าควบคุมสถานการณ์ในเมืองมาราวีได้รอยเตอร์ก็ไปสัมภาษณ์นะคะนักศึกษาคนหนึ่งนักศึกษาท้องถิ่นค่ะก็คือนายราบานีมอตุมนะคะเขาอยู่ห่างจากเมืองมาราวีราวๆสิบหกกิโลเมตรคำสัมภาษณ์ก็คือบอกว่าขณะนี้เมืองมาราวียังอยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มมอเต้เหล่านักรบก็ไปยึดถนนเส้นหลักทุกเส้นแล้วก็สะพานสองแห่งที่เชื่อมเมืองมาราวีกับเมืองข้างเคียงเอาไว้ด้วย
ค่ะถ้าดูจากภาพที่ ทีมข่าวรายงานเข้ามานะคะจะเห็นว่าบริเวณท้องถนนต่างๆเนี่ยก็เต็มไปด้วยกองกำลังทหารค่ะนอกจากนี้ยังมีสมาชิกกลุ่มติดอาวุธ สิบสาม คนและเจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงอีก เจ็ด นายที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์สู้รบในเมืองมาราวียังมีทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีก สามสิบสาม นายค่ะนี่แหละค่ะคือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นที่เมืองมาราวีในประเทศฟิลิปปินส์
ค่ะปฏิบัติการในลักษณะก่อการร้ายที่รุนแรงถึงขั้นไปยึดเมืองในฟิลิปปินส์นะคะก็กลายเป็นสถานการณ์ที่น่าค้นหาว่าต้นสายปลายเหตุแล้วมาจากไหนกันแน่เพราะว่ากลุ่มมอเต้นี่เองที่ก่อการครั้งนี้ก็อ้างตัวว่าเป็นกลุ่ม
ค่ะ
ไอ เอส ด้วย